สุดท้ายพระแม่คงคา หลังทาราให้เราได้กิน ชำระสิ้นล้างปฏิกูล ลูกขอขมาแม่จ้าตอนลอยกระทง จงอย่าได้เคืองคุณ พระแม่ทั้งสี่มีคุณร้อยชาติตอบแทน ได้เพียงเสี้ยวเม็ด ทราย สร้างบุญไว้ กันเนิ่นๆอย่าลืมเพลินถึงจนวันตาย หลวงพ่อสายขอเชิญท่านทำ ลอดโบสถ์สร้างบุญ เกื้อหนุนในวาสนา ดวงชะตาไม่ต่ำ วัดเจริญสุขารามใกล้เพียงแค่นี้อยู่ที่สมุทรสาคร
สวัสดีค่ะ เฟิร์น ฐิตินันท์ สุวรรณถาวรนะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่วัดเจริญสุขารามนะคะ อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็มาไหว้พระทำบุญค่ะ หลวงพ่อใจดีมากๆ แล้วกิจกรรมสำคัญเลยที่พลาดไม่ได้นะคะ ถ้ามาวัดนี้เนี่ยก็คือการลอดโบสถ์ค่ะ เราก็จะได้เอาสิ่งไม่ดีเนี่ย สิ่งที่เป็นแบบอัปมงคลเนี่ยออกไปจากตัวเรานะคะ ค่ะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือว่าไปทำบุญที่ไหน เฟิร์นขอเชิญมาที่วัดเจริญสุขารามนะคะ คือ มาง่ายมากค่ะ ใกล้กรุงเทพมาก อยากเรียนเชิญมาทำบุญนะคะ ทำบุญแล้วก็มาลอดโบสถ์ด้วยค่ะ ที่วัดนี้นะคะ หลวงพ่อเนี่ยจะทำพิธีเสริมธาตุแปดดวงนะคะ ก็จะมีพิธีเนี่ยในวันพุธเสาร์อาทิตย์ค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะเชิญมาที่วัดได้เลย คือเฟิร์นก็ยังไม่เคยทำนะคะ ก็คือพี่อ้อมเนี่ยเป็นคนแนะนำปีนี้เนี่ยกะจะทำเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เป็นสิริมงคลทำให้ร่ำรวยนะคะค้าขายร่ำรวย มีงานเยอะๆเงินเยอะๆค่ะ ที่วัดนี้นะคะ หลวงพ่อเนี่ยจะทำพิธีเสริมธาตุแปดดวงนะคะ ก็จะมีพิธีเนี่ยในวันพุธเสาร์อาทิตย์ค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะเชิญมาที่วัดได้เลย คือเฟิร์นก็ยังไม่เคยทำนะคะ ก็คือพี่อ้อมเนี่ยเป็นคนแนะนำปีนี้เนี่ยกะจะทำเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เป็นสิริมงคลทำให้ร่ำรวยนะคะค้าขายร่ำรวย มีงานเยอะๆเงินเยอะๆค่ะ